สวัสดีครับยินดีต้อนรับ player ทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง Mikado Gaming นะฮะวันนี้ผมจะมา recap นะครับ เกมใหม่ที่เราจะมาครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับผม สักครู่นะครับ ประกาศเกมแนวมือถือ Open World เปิดตัว Black Clover ฉบับมือถือที่อาจเป็น Open World เต็มรูปแบบคล้าย Genshin Impact เป็นตัวอย่าง ทางการสำหรับ Black Clover ฉบับมือถือที่เพาะมาพร้อมกับตัวอย่างความยาว 4 นาทีที่คาดว่าอาจจะเป็นเกม Open World เต็ม รูปแบบคล้าย Genshin Impact แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราคงต้องรอดูข้อมูลมากกว่านี้ก่อนละกันแล้วค่อยฟันธง เราไปดูคลิปกันเลยฮะ ตามไป
俺に希望をくれたのはお前だ。貧しくても捨て子でも俺たちでもこの世界で誰よりもすごくなれるって
ครับอาสตาพระเอกของเรื่องนะฮะ
証明するために。
แล้วก็ยูโน่
シスターやみんなを幸せにするために。どっちが魔法帝になるか勝負だ。
Black Clover
誰もここから出られない。閉じた狭い教室で今日も主役が輝いた。
ถ้าเป็น Open World มันจะเป็นยังไงนะเราจะเล่นตัวละครยังไงวะ
僕は眩しくて目を閉じる。
ผมอยากดูระบบเกมจัง
散々考えた革命は手の中におかしいだろう笑いたければ笑えばいいから。残された僕らは何かになりたくて
ตรงในอนิเมะเป๊ะเลยนะฮะ
いつまでも同じ朝をいつまでもいつま
เป็นเกมแนวมือถือ ถ้ารอดน่าจะทำ PC รอดนะฮะ แต่เราต้องดูตัวเกมก่อนผมอยากดูตัวเกม
でも同じ朝を迎えて
Open World
明日を選ぶのは君自身しかいないよ。超えてゆこう今日までの僕らを。
ยามิซัมมา เดี๋ยวยังไม่เห็นตัวเกมเลยอย่าเพิ่งใจเย็น
大人子供のボーダーラインは
จักรพรรดิ มหาเวทนะฮะ
曖昧なはずなのに
เทิร์ดไอครับ
全て理解したふりをして。
อ๋อ เป็นการเปิดตัวละครครับ ซึ่งคล้ายๆ Genshin Impact นั่นแหละนะฮะ นี่อัพเลเวลนะฮะ โอเค โอเค อ๋อ ก็คือตามระดับขั้นไปผมว่าต้องเป็นคล้ายๆแนวกาชาแน่เลย ผม <coughs> ว่ากาชาแน่นอน แล้วก็เป็นดาวเลื่อนขั้นเลื่อนขั้นเลื่อนขั้น แล้วเวลาลงดันก็จะใช้ตัวไม่ได้ โอ้โห แล้วถ้ากว่าจะเปิดได้ session โหดๆล่ะ หรือว่าเลื่อนขั้นเอาก็ได้เลย หรือยังไง 4 ดาวข้างๆนี้นะฮะ ทางซ้ายบนนี่น่าจะเป็น C ป่ะ C Congratulation
簡単に決めないで。
มีจัด artifact ป่ะนะ
案外僕たちは高い理想を掲げ
อันนี้เป็นตัวอย่างล้วนๆเลยป่ะครับเนี่ย
6 年とか3年じゃ登れない高さだ。残された僕らは何かになりたくて、いつまでもいつまでも同じ時を刻んでる。最後に笑うなら今は笑われても構わない。教室を抜け出そう。
อืม
いっそ悲しいことも忘れずにいよう。思い出したくないそんな時間でも二度とは戻れない。君もここから出たいだろう。残された僕らは
ดาบกันเวท ดาบสามเล่มนะฮะพระเอกของเรานะ
何かになりたくて、いつまでも
อินอนิเมะเป๊ะๆ
いつまでも同じ朝を迎えてる。明日を選ぶのは君自身しかいないよ。超えてゆこう今日までの僕らを。
โอเคครับตัวอย่างก็โอเคนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องรอดูตัวเกมอีกทีครับ ว่าเป็นยังไงนะฮะ โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมศรีสะเกษเน็ก